สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่กักตัวมาหลายวันนะครับ ก็ได้ออกมาทำนี่แหละครับ สางใบอ้อยนะครับพี่น้อง สางได้ สามสี่แถวห้าแถวนะครับ ฝนตกลงมาทั้งวันทั้งคืนพี่น้องครับ ลมแรงนิดนึงนะครับ รากลอยนะครับพี่น้องอ้อย เสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ก็จะล้มนะครับ เนี่ยผมหาไม้มาจะยึดนะครับ จะจะขึงเชือกนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ จะขึงเชือกนะครับ ไม่ได้กบโคนนะครับ รากลอยแล้วก็มันต้านลมไม่ไหวนะพี่น้องนะ ต้นนี้ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไม่ได้มาจัดการนะพี่น้องนี่เขาล้มแล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมาอย่างนี้พี่น้อง เขาก็งอกขึ้นใหม่อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับ ก็จะเอาปล่อยไว้อย่างนี้เลย ไม่ได้เตรียมเชือกมานะครับ พอดีออกมาแล้วเจอล้มแล้วก็ก็เลยขุด เตรียมขุดเสาฝังหลุมเสาไว้ก่อนพี่น้อง โค่นเลยนะครับนี่รากเขาจะอยู่เหนือดินนะครับนี่ พอดีสองปีเข้าปีที่สามไม่ได้ไม่ได้กบ ไม่ได้กบโคนนะครับ ก็เลย ต้านลมไม่ไหวนะพี่น้องนะ ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้ไอ้ขาตั้งกล้องมานะครับ ไม่ไม่ได้ใช้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง นี่แหละครับ เคยพยุงนะครับ ต้นพยุง ทางนี้ยังไม่ได้สางใบนะครับ อ้อยเหลือปีที่แล้วก็ไม่ได้ตัดนะพี่น้อง มีอยู่ฝั่งนี้แหละครับ มันล้มแล้วก็มันจะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ พยุงต้นนี้ก็ โดนตัดนะครับนี่ พี่น้องน่าจะฝั่งนี้น่าจะพี่น้องทางบุรีรัมย์นะครับมาตัดพันธุ์อ้อยไปแล้ว สงสัยแกไม่รู้นะครับว่าว่าเป็นต้นพยุงนะครับ ว่าเป็นต้นไม้ปลูกนะครับ แตกออกมาใหม่สี่ สี่กิ่งนะครับสี่กิ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาไม่รู้นะครับไม่ได้บอก พอดีไม่ได้อยู่บ้านนะครับพี่น้อง ขุดหลุมเหนื่อยนะพี่น้องนะมือสั่น มือถือ มือจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ก็ซ่อม ตรงที่ ห่างนะครับขาด ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้สางใบนะครับยังไม่ได้ จัดการแปลงนะครับยังไม่ พรุ่งนี้ว่าออกมาก็จะหาเชือกมานะพี่น้องนะ อ้อยแปลงแรกนะครับที่ออกที่สวนนี้นะครับ แปลงที่เคยลงคลิปไว้เมื่อ แรกๆก็สองปีแล้วนะครับนี่ก็เข้าปีที่สามนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เข้าปีที่สามนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับพี่น้องครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ้อยโรงงานนะครับ ใส่ปุ๋ยโอ้โหสุดยอดแล้วครับพี่พี่น้องครับเขาใส่ปุ๋ยก็ สวยงามทีเดียวนะ เท่าแก่รายใหญ่นะครับทางนู้น คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ